เจริญพรท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้พูดถึง เรื่อง คิดดีนะความคิดดีบางครั้งเราคิดบอกคิดดีคิดยังไงเนาะ ทีก็แบบ เอ๊ะเราทำไงเรียกว่าถึงคิดดี บางคนก็พยายามจะเป็นคนดี และพยายามทำสิ่งที่ดีงาม พยายามพูดสิ่งที่ดี แต่ใจยังไม่ได้คิดดี ก็อาจจะเรียกได้ว่า ไม่ได้เป็นคนดีอย่างเต็มที่อย่าง 100% เพราะความดีที่แท้นั้นเริ่มต้นที่ จิตใจ เริ่มต้นที่ความคิดดี บางครั้งก็พยายามทำความดีเพื่อจะ มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับได้รับการยกย่อง หรือเพื่อจะได้ร่ำรวย เพื่อที่จะ ได้นู่นได้นี่ หรือเพื่อให้จะ ตัวเองรู้สึกดูดีแล้วก็ภูมิใจกับการ ได้ผลประโยชน์ได้ผลลัพธ์ต่างๆเหล่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าการคิดแบบนั้นเนี่ย ยังไม่ถือว่าเป็นความคิดที่ดีงามหรือบริสุทธิ์ อย่างแท้จริง เพราะมันยังเจือปนด้วย กิเลสด้วยความโลภ เพราะฉะนั้นการ คิด ที่เหมาะสมเพื่อจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนดีนั้นก็คือมุ่งที่จะให้ตัวเองเนี่ย ลดละกิเลสลดละความชั่วจากใจด้วย ความคิดดีต้องไม่ประกอบด้วยความโลภความเห็นแก่ตัว ไม่ประกอบด้วยความมุ่งร้ายความโกรธความเกลียด ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดจาก คันลองคลองธรรม ซึ่งถ้าสามารถฝึกหัด ตัวเอง ให้คิดในทางที่ดีงามโดยที่ไม่ประกอบด้วยกิเลสต่างๆดังที่ยกตัวอย่างมาข้างต้นเนี่ย ก็ได้ชื่อว่าเป็นการคิดดีและการคิดแบบนั้นมันก็จะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ ตนเองและก็แก่ผู้อื่นด้วยลองสังเกตดูนะว่าเราแต่ละคนนั้น ได้ คิด อะไรที่ดีงาม ที่เป็นประโยชน์ตนเองต่อผู้อื่นหรือเปล่า เพราะความคิดนั้นมีความหลากหลาย แต่ละคนก็มีประสบการณ์ที่ต่างกันมีความเข้าใจ มีความรู้ที่ต่างกัน มีพื้นฐาน ที่แตกต่างเพราะฉะนั้นความคิดก็จะ อาจจะไม่ได้เหมือนกัน เป็นความคิดที่ บางครั้งก็ดูเหมือนขัดแย้งกันด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ระวังเนี่ยเราก็จะเอาความคิดดีของเราที่เราคิดว่ามันดีงามนี่แหละไปฟาดฟันไป ขัดแย้ง ไป คัดง้างกับผู้อื่น ที่เราเห็นว่าคิดไม่ได้เหมือนเรา คิดต่างจากเรา โดยมองเขาเป็นคนละฝักคนละฝ่าย เผลอๆก็มองว่าเป็นศัตรูด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเราเริ่มทำความเข้าใจระหว่างกันเราจะได้ยินว่าอีกฝ่ายก็มีแง่มุมดีๆของความคิด หรือเขาก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขาคิดมันถูกต้อง การที่เราไม่เข้าใจกันเพราะเราไม่ได้คุยกัน การที่เราไม่เข้าใจกันเพราะเรา เห็นเฉพาะมุมมองตัวเอง แล้วก็ปิดกั้น การรับรู้ตนเอง ต่อเรื่องราวคนอื่น คือปิดกั้นตัวเองไม่ให้รับรู้ มุมมองความคิดของเขา แล้วเราก็ตัดสิน มาจากสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังว่าเขาคิดอย่างนั้น หรือตัดสินมาจากการที่เราคิดว่าเขาคิดแบบนั้น กล่าวโดยง่ายคือไม่ได้ฟังเขาจริงๆ แล้วก็ไม่ได้เข้าใจเขา ถ้าเมื่อไหร่เรายืนในจุดที่ตรงกันข้ามกัน แล้วไม่ฟังกัน สุดท้ายก็กลายเป็นศัตรู กลายเป็นคู่แค้นคู่อาฆาต หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือเป็นคนที่ไม่เข้าใจกัน เป็นคนละฝักคนละฝ่ายแม้จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ความสนิทสนม ความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมมันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นถ้าตราบใด เรายังไม่รู้จัก ความคิดของอีกฝ่ายหนึ่ง ก็อาจจะเป็นเพียงแค่สักแต่ว่าอยู่ด้วยกัน อย่างเช่นสามีภรรยาเนาะอยู่ด้วยกันแต่ไม่ลงรอยกัน ในความคิด ไม่ปรับจูนความคิดให้เข้าหากัน ก็เลยมีเรื่องให้ขัดอกขัดใจ มีเรื่องระหองระแหงในความสัมพันธ์ได้ง่าย จะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งเห็นสมควรว่าต้องซื้ออีกฝ่ายบอกว่าไม่ควรซื้อก็เกิดปัญหาละ จะเปลี่ยน ผ้าม่าน ในห้องนอน เป็นสีนั้นสีนี้ก็ทะเลาะกันได้แล้ว จะนำเงินไปลงทุน โดยการซื้อหุ้นซื้อพันธบัตร อีกฝ่ายก็อาจจะไม่เห็นด้วย มองว่าเป็นความเสี่ยง ทำอย่างอื่นน่าจะดีกว่า เพราะอะไรเพราะความคิดไม่ตรงกัน บางคนก็พยายามที่จะ เข้าวัดเข้าวาไหว้พระสวดมนต์ ทำความดีตามหลักศาสนา ส่วนอีกคนก็บอกว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะต้องเข้าวัดเข้าวาขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีจ๋าขนาดนั้น เพียงแค่นานๆใส่บาตรบ้าง ถวายสังฆทานบ้าง สวดมนต์ไหว้พระวันพระบ้าง ก็ถือว่าดีแล้ว อย่างเนี้ย ก็เรียกว่าความคิดไม่ลงรอยกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น เราก็จำเป็นต้อง ปรับตัวเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่ง ทำความเข้าใจระหว่างกัน ว่า ที่คุณคิดถูกต้องไหม ถูกต้องตามหลักการไหมนะ แต่ไม่ได้ถูกต้องตามใจฉันไหมนะ บางทีเราอาจจะต้องปล่อยวางความคิดตัวเองบ้าง ที่เราคิดว่าถูกบางทีมันก็ไม่ใช่ถูกไหม เวลาผ่านไปแล้วก็มีผลร้ายมีผลเสียตามมา เราต้องยอมรับในแง่หนึ่งว่าเราในฐานะที่คนที่เกิดมาไม่กี่สิบปีเนี่ยเรามีประสบการณ์ที่จำกัด ถ้าเรายังเอาประสบการณ์ ในช่วงเวลาไม่กี่ปีเนี่ยมาตัดสินโลกทั้งโลก เหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆ เราก็จะ ได้ชื่อว่าเป็นกบในกะลาครอบ ก็คือไม่เข้าใจโลกทั้งหมด แต่ตัดสินโลกทั้งหมด ทำให้เราไม่ได้ฟังกันและกัน ทำให้เราไม่ได้เข้าใจกันและกัน ทำให้เราไม่สามารถ ปลองดองกันได้อย่างเต็มที่ ถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มฟังเราจะเริ่มเข้าใจเราจะเริ่มมีความปรองดองสับสมาน อยู่ร่วมกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยได้ ที่เราไม่เข้าใจกันก็เพราะเราไม่คุยกันเอง ลองสังเกตนะฮะ เพราะฉะนั้น เหตุผล ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดจากคำสอนพระเจ้าเลยเนี่ยพระเจ้าบอกว่าคนจะคบกันจะอยู่ด้วยกัน ยืนยาวอาศัยเหตุปัจจัย6ประการด้วยกัน คิดต่อกันด้วยความหวังดี พูดต่อกันด้วยความหวังดี ประพฤติต่อกันด้วยความหวังดี รู้จักแบ่งปันทรัพย์สินต่างๆให้แก่กันและกันสิ่งที่เป็นของส่วนรวมเนี่ย ปรับทัศนคติ มุมมองความคิดให้เข้ากันในทางที่ดีนะ ให้มันเสมอเหมือนกัน ปรับพฤติกรรมนะข้อที่6นี่คือปรับพฤติกรรมให้มันดีงามเหมือนกัน ถ้าสามารถทำได้ทั้ง6ข้อเงี้ยความสัมพันธ์ก็ยืนยาวและต่อเนื่อง ซึ่งเคยกล่าวมาแล้วในไลฟ์ครั้งก่อนๆเนาะ ก็อาจจะไม่ลงรายละเอียดมากนัก แต่วันนี้พูดถึงเรื่องว่า คิดดีเนี่ย ควรคิดแบบไหน คือความคิดที่ หนึ่งนอกจากไม่ประกอบด้วยอกุศลหรือความชั่วต่างๆก็ต้องประกอบด้วยกุศลด้วย เช่นประกอบด้วยความขยันความซื่อสัตย์ความอดทนความเมตตากรุณา ความ นะ ตรงไปตรงมา คือพูดง่ายคือประกอบด้วยคุณธรรมต่างๆและที่สำคัญคือประกอบด้วยปัญญาด้วย คือความรู้ความเข้าใจ เข้าใจอะไรบ้างล่ะ เข้าใจตน เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต โดยรวมคือมีปัญญาเข้าใจ สรรพสิ่งทั้งหลาย ยิ่งเรามีความเข้าใจมากเท่าไหร่ และเราใช้ความเข้าใจตรงนั้นในการคิดพิจารณาว่าสิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร สิ่งนี้ดี สิ่งนี้ไม่ดี สิ่งนี้เหมาะสม สิ่งนี้ไม่เหมาะสม แล้วเลือกทำในสิ่งที่เหมาะสม คิดทำ คิดพูดในสิ่งที่เหมาะสม อย่างนั้นแหละ เรียกว่าการคิดดี และการคิดดีจะทำให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้า ทั้งในภพนี้และภพหน้า เพราะเราต้องตั้งใจ ลองพิจารณาตัวเอง บ่อยครั้งเราลืมไปนะ ลืมพิจารณาความคิดตัวเอง ลืมมองตัวเองว่า ไอ้ที่คิดอยู่นี่มันใช่ไหม พอเราคิดว่าเราคิด หรือเราเห็นว่าตัวเองคิดอะไร เราก็ทำตามนั้น โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองว่าสิ่งนั้นควรไม่ควร ถูกหรือผิด ใช่หรือไม่ใช่ แล้วเราก็ใช้มุมมองความคิดตัวเองเนี่ยตัดสิน ว่าถ้าเราคิดอะไรมันต้องถูกเสมอ อันนี้พลาดเนี่ย โอกาสพลาดจะมีสูงมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีหลักการหลักคิด ที่ถูกต้องดีงาม เราก็สามารถจะนำหลักการหลักคิดที่เราศึกษาเรียนรู้มาเนี่ย ประกอบในการคิดของเราด้วย นะ แล้วพอเราทำหรือพูดตามนั้นมันพลาด หรือมันมีปัญหาตามมา เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่ามันเกิดจากอะไร แล้วมันจะแก้แบบไหน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำหรือพูดไปตามนั้นแล้ว ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร อันนี้แสดงว่าเราไม่ได้สังเกตความคิดตัวเอง เราไม่ได้เฝ้ามองความคิดตัวเองว่ามันคิดมาจากอะไร ทำไมถึงคิดแบบนั้น แล้วที่ผิดพลาดเนี่ยมันผิดพลาดตรงจุดไหน ถ้าเราสังเกตได้เนี่ยมันก็แก้ไขปรับปรุงหรือพัฒนาตัวเองได้ พระเจ้าถึงใช้คำว่าสติมะโตสเวสโยผู้มีสติย่อมดีขึ้น ทุกๆวันนั้นความคิดดีจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีสติด้วย แล้วก็มีปัญญารู้เท่าทันความคิดตัวเองด้วย นะครับ แยกแยะให้เป็น อันนี้เป็นสิ่งที่อยากฝากวันนี้เนาะดูเหมือนเป็นนามธรรมก็จริง แต่ถ้าเราประกอบ ในความคิดของตัวเอง ทุกๆครั้งที่ทำอะไรบางอย่าง เช่นวันนี้จะมาฟังไลฟ์สด เป็นความคิดดีๆไหมมีประโยชน์ไหมควรไหม เราจะได้อะไรบ้างจากการที่เรามาฟัง วันนี้จะอ่านหนังสือ หรือวันนี้จะขยันทำงานนะ มันได้ประโยชน์ตรงไหนมันดีตรงไหนก็ต้องไตร่ตรองก็พิจารณา หรือวันนี้จะไปดื่มไปเที่ยว มันเหมาะสมไหมมันควรไหม หรือวันนี้จะเล่นการพนันมันควรไหมมันใช่ไหม ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนก็เป็นสิทธิ์ของเราเต็มที่ แต่ถ้ามันเป็นการใช้ความคิดที่ไม่ประกอบด้วยกุศล ไม่ประกอบด้วยคุณงามความดี ปัญหาก็ตามมา ความทุกข์ความเดือดร้อนก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ฝึกตัวเองนะ ฝึกสังเกตความคิดตัวเองให้ดี ชีวิตเราก็เจริญก้าวหน้า ขอเจริญพร